ครับตอนนี้ก็จะเป็นการจับฉลากนะครับ ผู้ที่ตอบถูกนะครับในการทายผลเมื่อคืนนะครับที่ผมได้ถามว่าในศึกวันแดงเดือดเมื่อคืนนี้ ใครจะเป็นผู้ยิงประตูแรก ในเกมนะครับคำตอบคือฮวนมาตา ทีมแมนยูมันก็นะฮะก็ถือว่าซ้อมบอลนะ ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่า ก็สงสารนะสงสารเป็ดนะก็สงสารแต่ว่า ดูจากรูปเกมวันนี้ก็คือต้องให้แมนยูนะครับแล้วก็ เล่นในบ้านอ่ะคือเรียกคาบ้านนะเป็ดแพ้คาบ้านแล้วก็ เป็นการเล่นบอลที่เป็นสุภาพบุรุษมากนะครับทั้งพี่เจิดนะครับทั้งสเกอร์เทลนะครับเหยียบได้รุนแรงมากจริงๆนะครับก็เอาผ่านไปเรามาจับฉลากกันเลยนะครับ มีทั้งหมด6ท่านนะครับรายชื่อนะครับผมม้วนไว้อยู่ในนี้แล้ว ผู้ใดที่เป็นผู้โชคดีนะครับก็ เดี๋ยวรบกวนช่วย ขอชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะครับเม้นล่างจากที่ผมโพสต์ได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ร้านให้น้องนัทนะครับร้านดอกรักส่งแก้วซึ่งเป็นของรางวัลให้กับ ท่านถึงบ้านไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น แจกฟรีส่งฟรีรอรับที่บ้านได้เลยครับ จะจับแล้วนะครับเอาแฟร์ๆนี่เขย่า ปุ๊บ ในมือนะในมือไม่มีเลยนะ ผู้ที่ได้รางวัล ในครั้งนี้ก็คือ ตึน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 ใครวะ ชื่ออะไรเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม เห็นยัง โอเคนะครับ ท่านนี้นะครับเดี๋ยวผมขอชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะครับช่วยเม้นต่อให้เลยแล้วก็รอรับของรางวัลที่บ้านได้เลยครับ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 